ท่านเจ้าคุณ พระธรรมวชิระ สิทธาจารย์ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป เจริญพรนายบุญเชิด กิตติธรางกูล รองผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันมอบพระบัญชาแต่งตั้ง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค แต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าอาวาสพระอารามหลวง ตาตั้งพระอุปัชฌาย์ และผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง ในเขตปกครองคณะสงฆ์ หนกลาง ท่าน ที่ได้รับแต่งตั้ง ให้เป็นที่ปรึกษานั้น ทุกทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้รับ มอบหมาย จากเจ้าคณะผู้ปกครอง สนองงานการพระศาสนา ด้วยความวิริยะอุตสาหะมาโดยตลอด จนครบตามวาระ บางท่านถึงจะไม่ครบตามวาระ แต่ท่านได้บำเพ็ญประโยชน์ แก่พระศาสนา และส่วนรวมมา เป็นเวลายาวนาน มีผลงานปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่สังฆมณฑล และสาธารณชนทั่วไป เป็นที่เคารพนับถือ ของคณะสงฆ์ และศรัทธาสาธุชน ทางเจ้าคณะ ผู้ปกครอง เห็นสมควรยกย่อง เชิดชูท่านขึ้นเป็นที่ปรึกษาตามสมควรแก่ตำแหน่งนั้นๆ บางท่านเป็นที่ปรึกษาอยู่แล้ว เจ้าคณะผู้ปกครองพิจารณาแล้ว เห็นสมควรยกย่องเชิดชู ให้เป็นที่ปรึกษาในตำแหน่งที่สูงขึ้น มีหน้าที่ให้ความเห็น ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา แก่เจ้าคณะผู้ปกครอง ในตำแหน่งที่ได้รับแต่งตั้งนั้นตามสมควร สำหรับตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัด และเจ้าอาวาสพระอารามหลวงนั้น เป็นตำแหน่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงมีพระราชดำริโปรดให้แต่งตั้ง เพื่อรับภาระธุระปกครองคณะสงฆ์ พระภิกษุสามเณรในจังหวัด และในพระอาราม ตามที่ได้รับมอบหมายจากเจ้าคณะผู้ปกครอง รักษาหลักธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา ส่งเสริมสนับสนุน การศาสนศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่ การสาธารณูปการ และการสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ ในจังหวัดและพระอาราม ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ท่านผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ ผมขอฝากทุกรูป ช่วยกันเอาใจใส่เป็นภาระธุระในการคัดกรองกุลบุตร ผู้ที่จะเข้ามาอุปสมบท เป็นพุทธบุตร ศึกษาศาสนธรรม เพื่อน้อมนำตนให้เป็นศาสนทายาท สืบทอดพระพุทธศาสนา โดยให้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ สิบเจ็ด อย่างเคร่งครัด ด้วยว่า ความเจริญ และความเสื่อม ของพระศาสนา สังฆมณฑล และพระอารามนั้น ต้องอาศัยพระสังฆาธิการ สองระดับคือ หนึ่ง เจ้าอาวาส สอง พระอุปัชฌาย์เป็นเบื้องต้น เพราะเป็นผู้มีบทบาทอันสำคัญ ในการปกครองคณะสงฆ์ ขอให้ทุกๆรูป เมื่อได้ทำหน้าที่ ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ และรับผิดชอบในการให้บรรพชาอุปสมบท ตามกฎมหาเถรสมาคม ให้สมกับคำฝันที่ว่า อุปัชฌาย์ดี เป็นสีพระศาสนา ในส่วนตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัด และผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงนั้น เป็นตำแหน่ง ทางการปกครอง คณะสงฆ์ตามที่กำหนดไว้ ในกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดนั้น มีความสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่ อันเป็นภาระธุระของเจ้าคณะจังหวัดตามที่ได้รับมอบหมาย ส่วนตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงก็มีความสำคัญ ต่อการปฏิบัติหน้าที่ อันเป็นภาระธุระของเจ้าวาดตามที่ได้รับมอบหมาย และหน้าที่นั้น จะนำมาซึ่งความเป็นระเบียบเรียบร้อย ชอบด้วยกฎระเบียบ ข้อบังคับ คำสั่ง ประกาศ และมติของมหาเถรสมาคม อยู่ในกรอบของพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดได้ ขอให้รองเจ้าคณะจังหวัด และผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงทุกรูป จงภาคภูมิใจ ที่ได้รับความไว้วางใจ ให้รับภาระธุระในตำแหน่งหน้าที่นี้ การบริหารการคณะสงฆ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้นั้น เจ้าคณะผู้ปกครอง จำต้องยึดถือ พระธรรมวินัย ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ที่ได้ตาขึ้นไว้ ใช้บังคับ และต้องอนุวัตตามจารีตของบ้านเมือง อันไม่ขัดต่อพระธรรมวินัย และกฎหมายฝ่ายอาณาจักรด้วย ผมขอแสดงความชื่นชม ยินดี ขอขอบใจ และขออำนวยอวยพร ให้ท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะ
วัดไตรมิตร
เจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าวาดพระอารามหลวง พระอุปัชฌาย์ และผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงทุกรูป จงมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ เต็มกำลังความสามารถ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระอาราม เพื่อความมั่นคง ของคณะสงฆ์ และเพื่อความดำรงมั่น ยืนนาน ของพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่าน จงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ มีสติปัญญาตั้งมั่นเป็นที่พึ่งแห่งหมู่คณะ ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่ และมีความสุขในการทำงาน ในตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายทุกท่านทุกรูปเทอญสา ธุ